พี่เข้มพี่ป๊อปมาส่งแล้วพี่เข้มกับพี่ป๊อปก็กลับบ้านแล้วนุกนั่งอยู่มอไซค์นุกนั่งอยู่ตรงขาอย่างมอไซค์อ่ะนุกเหนื่อยจริงๆนุกเหนื่อยนุกก็นั่งอยู่ตรงนี้นั่งเล่นโทรศัพท์คือของบ่ทันได้ขนอย่างเลยนั่งเล่น สภาพหน้าตาอย่างเงี้ยอยู่ดีนุกก็งงอยู่ว่าหอดปั๊บเข่าห้องเลยมิดเลยอย่างสินะ แล้วอยู่ดีก็เดินออกมาปั๊บ นุก แล้วนุกก็จับขึ้นมาปั๊บ อยากให้นุกถ่ายเลย นุกจับปั๊บ นุกก็กดเลยกดอัน TikTok นะกดปั๊บถ่ายเลย อ่ะนุก อะไรนี่ไป ให้ของขวัญ แล้วก็เดินไปอย่างนี้นะ อ่ะให้ของขวัญไปอะไรนี่ไป ของขวัญ แล้วเขาก็เดินกลับไปปั๊บ แล้วอีกสักพักหนึ่ง เดินกลับมา ปั๊บมีโทรศัพท์มานั่งข้างๆนั่งเล่นโทรศัพท์ ไอเรานั่งอยู่ข้างๆเขา แล้วก็คิดในใจ จะเป็นมังถาใหญ่ข้างเนาะ อะไรก็นั่งอยู่ข้างๆขอบคุณนะสำหรับของขวัญน่ะ เป็นคนไม่ค่อยชอบพูดนี่ แต่ว่างี้ เขาก็ รู้ไหมว่าแหวนวงเนี้ยอยู่กับผมมานานนะ ไม่ว่าผมจะร้องไห้ผมจะทุกข์ผมจะสุขแหวนวงนี้อยู่กับผมมาตลอดเวลาแต่ผมมอบให้กับคุณ แค่นั้นแหละ ขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวเป่าเค้กก่อนเป่าเค้กก่อน
เทียนเบิดแล้วอ่ะ
ชมมาเป่าอย่างอันนี้ เทียนกับมี่ อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ นั่นแหละขอบคุณ พูดได้ว่า เป็นเพื่อนรักกันแหละนะครับผมก็เพื่อนรักนะครับ สีย่างไปเสร็จเลยนี่ ลองหันตูดไปพี่ก็ดูสิ
มันแต่งมาบัก มันแต่งมาทั้งทีผมก็อยากให้เขาเห็นด้วยนะ
หันตูดเลยหันตูดแต่งมาแล้วหันตูดให้พี่ก็ดูดิ <laughs> คุณรู้ไหมว่าตูดคุณเป็นยังไง วันนี้
มีหางเหรอ
ผมจะทำให้ตูดคุณอ่ะ จริงๆผมไม่ค่อยชอบนะเขาข้างหลังอ่ะ อยู่เสือๆบ่อย น่ารักจังเลย ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆครับสำหรับเซอร์ไพรส์ แบบนี้นะครับเซอร์ไพรส์ดีๆแบบนี้